เชฟเชนโกกองหน้าคนสำคัญของทีมไป แต่ว่าได้ริคาโดกาก้าเป็นคีย์แมนในการพาทีมกลับเข้ามาชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง ผ่านไป แปดสิบสอง นาที เอซีมิลานขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ จากประตูของฟิลิปโปอินซากี้ทั้งสองประตู ในสภาวะปกติกับการขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วเหลือเวลาอีก แปด นาที คงรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น แต่ไม่ใช่กับลิเวอร์พูล เมื่อสองปีที่แล้วที่พวกเขายิงสามประตูในเวลาแค่หกนาทีจนตีเสมอสามประตูต่อสามได้ ในครั้งนี้ เอซีมิลานจึงต้องเล่นอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้น แต่มาถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า ลิเวอร์พูลได้ประตูตีตื้นขึ้นมาสองประตูต่อหนึ่ง ในจุดนี้ เอซีมิลานเริ่มนั่งไม่ติด พลอยให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อสองปีที่แล้ว และลิเวอร์พูลก็กลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง และเชื่อมั่นว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีก แต่นักเตะ เอซีมิลานจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นั้นอีกแล้ว พวกเขาพยายามมีสมาธิ